โอ้ยมาแล้ว โอ้ยฟ้าโดนก่อนเลยอะ
โอ้ยโดนเลย
โอ้โห
ตะกี้
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพวกเราทั้งสามคนอีกแล้วนะครับกับPaGazzyพี่เซนและน้องซีซ่าครับวันนี้จะพาทุกคนมาเล่นเกม Avalance นะฮะมา สามวินาทีสองวินาทีเอาละครับ เริ่มแล้วครับทุกคนมาตาแรก
เฮ้ย
มาลองดูกันหน่อยฮะเขามีเวลาเรากี่นาทีครับพี่เซน
สามนาทีครับ
ครับตอนนี้เหลือแค่สองนาทีสี่สิบวิแล้วนะฮะไปครับ เอ๊ะนี่นี่ตามกันมาตรงกลางหมดเลยนะฮะนี่จะตามกันมารอดหรือว่าตามกันมาตายหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่
<laughs> ปล่อยโอ้ยมาแล้วโอ้ยมาโดนก่อนเลยอะ
โอ้ยโดนเลย
โอ้โหโอ้ย
ตะกี้ เมื่อไหร่มันไปบ้างเออ
ตอนนี้เลือดฟ้าเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ฟ้าหนูตัวเย่แล้ว
อ๋อซีซ่าก็ตุยเย่ไปแล้วนะฮะ
<laughs>
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอหลบก่อนได้ไหม
หนูมองเท่งแล้ว
โอ้โห ยางรถยนต์
ป้าหนูตายแล้ว
ยางรถบรรทุก โอ้พี่เซนตายอย่างรวดเร็วเลยนะ ชึบโอ้โหโหดอะ ยากครับยากมาก
ยากมากเลยครับ
นี่ยังไปได้ไม่ถึงไหนเลยนะ
ใช่
อู้รู้แล้วไปข้างๆดีกว่าโอ้ยหุยพาเลทนะฮะ ชึบ กระโดดหลบนะฮะกระโดดหลบได้อยู่นะฮะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะ
ใช่
กดวิ่งไม่ได้ด้วยครับทุกคน
ใช่
โอ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โห
แต่เวลาเล่นโคเขาจะชอบกระโดดกันนะครับป้า
โอเค อุ้ยอุ้ยโอ้โห ปึ๊บ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห โหดจริงจังฮะชึบชึบอุ้ย ยางรถยนต์มาอีกแล้ว โอ้โห
กินกินล้อ
โหดจริงจังครับบอกเลยฮะ นี่ฮะ ฟ้าใช้เทคนิค หลบมาด้านข้างอุ้ยเกือบโดนครับทุกคนเฮ้พาเลตอันนี้เอาละฮะไม่โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันจะไหลมาหาปลาไหม อีกแค่หนึ่งนาทีครับทุกคน เฮ้ยรอดไปอุ้ยยังรอดอยู่โอ้โหเฮ้ย คนโยนนี่ก็โหดจริงฮะนี่ฮะ
ใช่
ฟ้าหลบอยู่ตรงนี้นานมากแล้วนะฮะ ยังไม่มีจังหวะเลยครับนี่ครับมาแล้วจังหวะฟ้า
อืมไม่น่ามีหรือเปล่า
ห้าสิบวินาทีครับทุกคน ชึบ
ไปกันมาจะรอดแล้ว
ชึบ สี่สิบสามวินาที
มาจะรอด
คิดว่าป๋าจะทำได้ไหมครับเด็กๆอีกนิดเดียว
ทำได้ เย
เย้้ตาแรกครับ
เย่
ป๋าทำได้ฮะ
เย่ เย่
ส่วนพี่เซนและน้องซีซ่า ม่องเท่งไปก่อนนะฮะ
ใช่ น้องไป
โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันอีกตาไหม
ไป ไปกันเลย
มาครับตาที่สองเริ่มขึ้น
ด่านน้ำแข็ง
โอ้ยนี่คือเหล่าผู้หนีรอดนะฮะ เราจะมีชีวิตรอดจาก เกมนี้หรือเปล่าครับนี่ทุกคนตามกันมาอีกแล้วฮะ <laughs> โอ
โอ้ย โอ้ย
้
โอ้ my god โอ้ my god
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
โอ้ยคนกระเด็นเลย
น่ากลัวจริงอะ
กระโดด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 โอ้ยน้ำแข็ง
ชึบโอ้โหดูฮะ
โอ้ my god
ไปครับ สถานการณ์เป็นยังไงครับน้องซีซ่า
ดีมากตอนนี้หนู
ใช่โอ้ยน้ำแข็งยักษ์
โอเคครับตอนนี้ซีซ่าบอกสถานการณ์ดีมากเลยนะ
ใช่
อุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โห
เฮ้ย โอ้ยน้ำแข็ง
เอาละตอนนี้สถานการณ์คนโยนไม่ค่อย ยังไม่ค่อยโชว์ฟอร์มเท่าไหร่นะฮะว่ายว่ายว่ายอุ้ย
ใช่
ไม่น่า แย่แล้วครับทุกคนอุ้ยไม่โดนฮะ เฉียดไปนิดเดียวฮะ น่ากลัวฮะ
ใช่น่ากลัวมาก
เวลามันเนี่ยครับพอมันพุ่งมาน่ากลัวมากว้า
อ้าว
โอ้
เป็นไกลบ้าง
ย โอ้ย
โอ้ยเล็บบ้า
โอ้ย
บ้า
โอ้โห แทบไปเริ่มใหม่เลยครับ
เออไกลมากอ่ะ
โอ้ยเกมนี้สนุกอ่ะโอ้ยเห็นเด็กซีซ่าอยู่นี้ครับแหมซีซ่าฮะใช้เทคนิค
มันก็ตามหลังฟ้ามา
เลาะมาทางด้านข้างฮะ
มันก็เหมือนกันแหละ
อ้าวพี่เต้นไปเริ่มต้นไกลเลยเหรอ
ไม่ได้ไกลตามหลังฟ้ามา
โอเคเอาซีซ่ามาพักหลบตรงนี้ฮะ ซีซ่านี่ไม่พูดไม่จาเลยนะฮะใช้สมาธิอยู่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อซีซ่า <laughs> เกือบไปครับ ว้าย
โอ้ย
โอ้เต็มเต็มอะ
ฟ้าโดนเหรอ
ว่าโดนลูกบอลเกงกิโอ้โหครับบอกได้เลยครับว่ามาเริ่มต้นใหม่อ๋อถึงแก่กรรมไปเลยนะฮะเลือดหมดครับทุกคน
โอ้ยเกือบแล้ว ตอนแรกก็จะการจะเดินตามน้องไปแล้วใกล้ถึงแล้วอ่ะโอ้
โอ้โห
my god โอ้ my god
เมื่อกี้ป้าโดนของหนักเลยฮะเรียกได้ว่าเต็มเต็มครับเมื่อกี้
เย่หนูมาถึงแล้วป้า
ว้าว อ้าวพี่เซนซีซ่าชนะเหรอ
ใช่
โอ้เก่งครับ
แค่นิดเดียว
แล้วพี่เซนนะ
ใกล้แล้ว
พี่เซนเอื้อพี่เซนเป็นไงครับ โค้งสุดท้ายพี่เซนเอ้ย เป็นไงฮะนี่ครับคนโยนเขาเห็นพี่เซนแล้วพี่เซนว่าไงจึ๊บโอ้โหกระโดดหลบ
Wow.
<laughs> สวยงามจริงๆอะ โอ้พี่เซนนี่ใช้ skill ฮะ โอ้นี่พวกเรา มีประสบการณ์การผ่านด่านกันครบทุกคนแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองอีกสักตาไหมพี่เซน
ครับ
สิบวินาที
โย
โย มา มาลองดูกันว่าตานี้ ใครจะเป็นผู้เหลือรอดฮะ
ใช่
แอนแอนเริ่มต้นขึ้น
หนักขนมหวาน
ฟ้าขอไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะ
แล้วก็ตามหลักฟ้ามา
เออ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอ๊ะตอนนี้ยังสงบสุขอยู่ครับ คือเขาจะปล่อยให้เราตายใจหรือเปล่า ผ่านไปยี่สิบวินาทีครับเหตุการณ์ยังเงียบสงบอยู่นะฮะมาแล้วครับทุกคน
มาแล้วผมยา
สิ่งแรกคือห่วงยางครับ
ไม่ใช่นี่มันโดนัท
โอ้ยโดนัทนี่โอ้โห อุ้ยจริงๆด้วยครับเขาปล่อยให้เราตายใจเด็กๆนี่ฮะมาเป็นชุดครับ
เว้ยช้อนส้อมก็มา
โอ้โหช้อนส้อม
ลิซ่ามาเร็ว
โอ้นี่เขาใช้เทคนิคกระโดดกันนะฮะทุกคน
ใช่เขามีแต่กระโดดกัน
ชึบโอ้นี่ป้าใช้เทคนิคโบราณนะฮะในการวิ่ง วิ่งหนีขึ้นมาฮะ สองนาที ช้อนส้อมมาแล้วเด็กๆอุ้ยเฉียวหัวไปนิดเดียวครับ
ซ่อมมาหนูไม่ซ่อม ตะกี้เฉียวหัวหนูเลยอ่ะหนูก็จะตามหลังป้ามา อย่า
เฮ้ยป้าลองไปช่องนี้ไหมอุ้ยอุ้ยฟองน้ำเต้น
ไม่ใช่มันเจลลี่แบร์
อุ้ย ป้าเดินผิดครับ
โอ้
เอานั่นคือเยลลี่แบร์เหรอ
ใช่
โดนัทไปทางโน้นครับ
จะถึงแล้ว
อุ้ย อุ้ยใกล้ถึงแล้วคุกกี้ <laughs> ขนมคุกกี้พิฆาตครับ
ว้าย
ซีต้าเป็นไงครับ
ใกล้จะถึงแล้วครับ
อุ้ย
คุกกี้เย่ผ่านแล้ว
เย่ผ่านแล้ว
เออ ชึบชึบ
หนูผ่าน
ชึบนะฟ้าก็ผ่านแล้วครับเราผ่านครบสามคนเลยนะ
ใช่
อุ้ย
เอาละ ฟ้าอยากเป็นคนปาบ้างอ่ะ
หนูก็อยาก
มาอีกสิบวินาทีมีความมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
อ๋อ เอาละเอาละครับป้าเป็นคนโยนครับเด็กๆนะจ๊ะ <laughs> ฮึบนี่ฮะเราป้าเริ่มต้นด้วยที่เรือแคนูก่อนเลยนะครับ เอาไปกิน เจ้าเด็กดื้อทั้งหลาย
โอ้ my god
ตอนนี้ต้องไม่มีผู้เหลือรอด เพราะว่าป้าคือ
เทพเจ้า
เทพเจ้าแห่งการโยนครับเอือ เอ้าทุกคนเสิร์ฟมาเอาน้ำแข็งไป
เออ
ลูกบอลต้องมาแล้วครับงานนี้ เอาลูกบอลไปกิน ปึ๊บ
ไม่ใช่ลูกบอลน้ำแข็ง
ปึ๊บ ลูกบอลน้ำแข็งครับ
โอ้น้ำแข็งยักษ์น้ำแข็งยักษ์ โอ้ลูกบอลหิมะ
ไป
ลูกบอลหิมะ
ชึบ ชึบ
ไปกระโดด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 
ชึบ เฮีย
เอ้ย เอ้ย
ลงไป โอ้ยไฟอยากเอาน้ำแข็งมาอีกชึบ
มันน้ำแข็งเยอะมาก
เฮียลงไป ลูกบอลลงไป
วิ่ง
เฮ้ยทางโน้นทางโน้นทางโน้นชึบ
ลูกบอลหิมะยักษ์
ลูกบอล
ลูกบอลหิมะ
แท่งน้ำแข็งอุ้ยทางนู้นครับแท่งน้ำแข็งชึบ
โอ้ยอย่างแหลมอ่ะหนูก็จะขึ้นมา
ชึบ เฮ้ยชึบ พี่เต้กำลังจะขึ้นมาเหรอ
ใช่
เดี๋ยวฟ้าเล็งก่อนนะ
ว้ายโอ้กับ
ชึบ
ว้ายแข็งยักษ์
เดี๋ยวฟ้าดูก่อนสิเฮ้ยมีเด็กตีต้ากำลังมา เอาไปกิน เฮ้ยเอาไปกิน โอ้ตีต้าไม่ทันนะไม่ทันเจ้าเด็กตีต้าจึ๊บ
โอ้จะมาแล้ว
นี่ครับ
ไอ้บอล
พี่เต้นกำลังจะมาเหรอ เดี๋ยวป้าเล็งก่อน นี่ครับกะลิมีคนกำลังจะขึ้นมาด้านซ้ายป้าก็ต้องเสิร์ฟให้เลยครับนี่ฮะ
โอ้ my god
เอ้ยเอ้ยคนนี้ให้โดน
อย่า อย่าปาดีอย่าปาดี
เอ้ยโอ้โหพลาดไปฮะเฮ้ยพี่แดนพี่แดนโอ้โหไม่ทันนะ โอ้โห มีคนขึ้นมาได้เยอะเลยนะฮะโอ้ยมันโยนยากครับทุกคน
ใช่
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห เอ็ม วี พี คือน้องซีซ่านะฮะ ซีซ่าครับ ได้ Man of the Match ไปนะฮะ เอาละ เดี๋ยวเรามาลองกันอีกสักตาดีไหม
ครับ
ได้เลย
หนูอยากเป็นคน
ดูซิว่าตานี้นี่ใครจะเป็นคนขึ้นไปคนแรก มา
หนูเป็นคนโยนปะ
เอาเหรอ ได้เลย มา ซีซ่า คิดว่าเราน่าจะผ่านด่านนี้ไหมซีซ่า
ผ่านครับ
ผ่านนะ พี่เต้นเป็นคนโยนนะ คิดว่าพี่เต้นจะโยนแม่นไหม
ไม่รู้
โอ้พี่เต้นเริ่มต้นด้วยที่แท่งเหล็กเลยนะฮะ
<laughs>
โอ้โห มันน่ากลัวครับตอนมันหล่นลงมาฮะ ดีครับพวกเราเหล่าผู้เหลือรอดนะครับ
ไปสิลูกบอล
Survival Game อุ้ย โอ้โห กระโดด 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 กระโดด
วิว
ชึบ
วิว
ชึบ
เยอะไหม
แย่แล้ว โอ้โห
<laughs>
กระโดดไม่พ้นครับ เออ เออ โอ้แย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว เฮ้ย
เออคนจะไปถึง
ไม่ใช่ครับ ไม่โดนครับ
มา
นี่ครับ ปลากระโดดหลบตัว อุ๊ย โอ้โห
ว่าจะลูกตุ้มยักษ์ซะ
โอ้ย ทีที่สองไม่พ้นครับ โอ้โห อุ้ย ไม่โดน
โอ้ยคนผ่านเยอะจัง
ปาคิดว่า ชึบ นี่ครับ skill play ฮะ เริ่มมา เฮ้ย <laughs> ผ่าน ผ่านหัวไปนิดเดียว
Yeah.
เอาละ เอาซีซ่าชนะไปแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โห ป้าโดนไปสองรอบแล้วฮะทุกคน พี่เต้นป้ามาแล้วป้ามาแล้ว เฮ้ย พี่เต้นป้ามาแล้ว เออ โอ้โห เกมตัดไปก่อนครับ โอเค เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของพวกเราทั้งสามคนนะครับ กับเกม Avalance นะฮะ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาลองเล่นกันดูได้นะครับ เกมนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหม
สนุกครับ
โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของพวกเราทั้งสามคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามพวกเราทั้งสามคนด้วย ส่วนในวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
บายบาย
บายบาย